สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาเบิ่งน้ำแกงครับ น้ำท่วมไฮ่ท่วมนาอีกแล้วครับ โอ้ย โหดน้ำหลายครับปีนี้ เบิ่งทางไปไฮ่ไปนาเฮา ไปเถียงไฮ่เถียงนาเฮาก็มีแต่น้ำท่วมครับ น้ำจักสิขาดบ่ขาดครับ บ่คันคูนี่ก็เด้ เห็นขาดแล้วแหละ เห็นขาด น้ำหลายคักครับ มาเด้อครับ ทางใดบ่มีน้ำมาสูบเด้อครับ นี่มาแบ่งเอาไปแน่นี่ มันหลายโพดครับนี่ ข้าวแต่กี้เห็นใบ เดี๋ยวนี้บ่เห็นฮอดใบครับ ข้าวแห้งกำลังมาน กำลังมานอ่อนครับ เอาสิตายให้ยังข้าวเด้ สาก็ท่วมมาแล้ว สาก็ได้ปลาเลี้ยงไว้ออกเบิดแล้วครับเว้ย น้ำหลาย